ที่นี่ 87 บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์
สวัสดีครับ ผมเอ๋87ขายรถไปน้ำเล่นดนตรีพร้อมครับเมื่อนี้มีเรื่องเล่าวดีๆ มีรถสู่การสู่งานอีกขั้นมานำเสนอสิเป็นอย่างรอชมครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจนะครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับผมเพจร้าน 87บุลเลอร์คาร์เซ็นเตอร์ครับเบอร์โทรผมแปะไว้ข้างล่างครับสามารถแอดไลน์จากเบอร์โทรได้ครับ วันนี้ก็เบิ่งกันครับผมมีนี่ Isuzu Tfr ตัวนี้เป็นตัว cab นะครับปี 1992 หรือว่าปี 35 นะครับ 35 เป็นไฟตาเต็มแล้วเนาะตัวนี้ก็จะเป็นโฉม90แห้งแล้ว ภายนอกเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน ผมได้ เก็บสีมาใหม่เก็บรายละเอียดงานสีคือเป็นสี น้ำเงินเมทัลลิกกันละน้ำเงินเมทัลลิกก็ออกเป็น เม็ดสวยๆแบบนี้ทั้งคันนะครับทั้งคันเป็นสี ใสๆพอเก็บรายละเอียดมาใหม่งานสีตีให้เป็น100%เลยก็ได้ดอกสภาพสวย แม็กตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นแม็กของ D-Max ให้แล้ว D-Max ขอบ16 นิ้วเลยโอ้ขอบ16 นิ้วเลยนะครับขอบ16 นิ้ว ขอบ16 นิ้วสิเป็นยางที่หาง่ายนะครับถ้าเราอยากเล่นยางเปอร์เซ็นต์ยางยังก็สิหาง่ายเพราะว่ารถสมัยนี้ส่วนหลายก็16 นิ้วกันแล้วใส่16 นิ้วนี่แหละครับสบายสบาย มือเปิดตัวนี้มันเป็นมือเปิดโครเมียมอยู่นะครับเพราะว่า เป็นโฉมปี 92เนี่ยสติกเกอร์ตัวนี้ยังเป็นสติกเกอร์เดิมมาจาก โรงงานนะครับสังเกต ถ้าสติกเกอร์ติดไม่ก็หนาสิเรียบกว่านี้อันนี้ยังมีรอย ขีดแล้วโอเคสติกเกอร์เดิมสวยๆแบบนี้ ด้านหลังกับล้อแม็กคือกันนะครับแล้วก็ กันสาดล้อมีครบทั้ง4ล้อกันสาดล้อไฟท้ายตัวนี้ได้เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับไฟท้ายเปลี่ยนมาใหม่หมดชุดเลย สวยๆแบบนี้เปลี่ยนเป็นขอบดำเป็นของรุ่นใหม่แล้ว ไฟฝาท้ายก็สวยๆมีโลโก้อีซูตัวน้อยนะครับตัวน้อยตัวน้อยจ้ะเนี่ยสวยๆแบบนี้แหละครับ กันส้นมีนะครับกันส้นมีกันส้นเหล็กสามารถยืนขึ้นได้หรือว่า ไว้ กะเวลาเฮาถอยเฮาหยังนะครับก็สิป้องกันได้อีกระดับหนึ่งโอเคด้านท้าย ยางเยิงยางก็โอเคครับใส่ได้เงายางใส่ได้อยู่ เขาให้เขาสวนครับคัสซี่ คัสซี่ก็สวยอยู่เนาะคัสซี่สวยสวยพอได้อยู่ครับ สวยพอได้อันนี้คัสซี่เดิมๆแห้งๆแบบนี้แหละครับ รถคันนี้ก็ พูดถึงว่าเอามากกับบ่ได้เก็บรายละเอียดหลายก็เก็บแค่สีนะครับส่วนหลายก็ คงสภาพเดิมไว้ก็เอาไว้ใส่การใช้งานครับคันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดราคาแบบเบาลงมาจักหน่อย สิเบาก็คันนั้นหลายเดี๋ยวมาเบิ่งกัน ด้านข้างด้านหน้าสวยๆยางเยิงล้อแม็กฝาโครงบ้าความมีครบกับสีสวยแบบนี้แหละ สวยแบบนี้ กระจกไม่แตกไม่ร้าวไม่บิ่นนะครับเด้อแล้วก็ ภาษี เลข6เก่าแล้วภาษีเลข6เก่าแล้ว มาเบิ่งภายในครับภายในคันนี้ก็ ล็อกฟังนี่เดี๋ยวครับขออนุญาตไปเปิดแป๊บหนึ่ง พอรถรุ่นเก่าก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยนเส้นล็อกแล้วครับเวลาเปิดเขาต้องเปิดดึงกรจากข้างในเอาเดี๋ยวผมเปิด เบาะตัวนี้เปลี่ยนเป็นเบาะของ D-Max นะครับ เป็นเบาะของ D-Max พอใส่เบาะของ D-Max ก็สิรู้สึกว่าการนั่งการหยังก็สิสบายขึ้น นี่สวยๆสะอาดสะอาดเลย พับง่ายๆเพราะว่าเป็นเบาะรถใหม่แล้ว นี่ครับ แคปเคิร์ฟกะเบาะมีนะครับ ปกติของเพิ่นเบาะมี ฝาหลังคาเปลี่ยนมาใหม่เลยครับขาวๆสะอาดสะอาดเลย เปลี่ยนใหม่เลย เปลี่ยนใหม่เลย คอนโซลกลางเป็นคอนโซลแบบเต็ม ตรงยุคเพิ่นสมัยแตะก่อนก็สิเฮ็ดคอนโซลแบบนี้เนาะ แอร์มีวิทยุเปลี่ยนมาใหม่แล้ว สามารถเล่น USB ได้ แผงประตู สะอาดสะอาดดีนะครับ แผงประตู ผมนี่ก็สะอาดสะอาด กระจกมือหมุนใส่ได้ มือหมุนใส่ได้ครับ สภาพโดยรวมก็โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ด้านท้ายกัน ไลเนอร์ รถคันนี้ก็แล่นใส่งานอยู่ เวลาสิใส่ดันใส่นี่ได้เต้นกะส่วนหลายก็เดี๋ยวคันนี้ไปก็เลยพื้นก็อาจสิบ่สะอาดปานใดเพราะว่าบ่ว่านก็เอาไป บรรทุกของครับนี่ แต่ว่าไลเนอร์บ่แตกนะครับร่อนเลื่อนสวยๆอยู่ สภาพสมบูรณ์อยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ต่อไปขออนุญาตปิดง่ายๆครับปิดง่ายๆแล้วก็จะเป็นล็อกข้างเนาะ ยุคนั้นยุค90ก็จะเป็นล็อกข้างก็ที่เฮ็ดให้ กระบะเพิ่นบ่ฉีก แต่รถสมัยใหม่สิเป็นปิดกลางแต่บรรทุกหนักกระบะฉีกอันนี้บ่มีฉีกครับเพราะมันมีตัวดึงไว้ในอีกตัวหนึ่ง นี่ฝั่งคนขับเมื่อเปิดประตูเปิดง่ายๆทีละครับ แผงประตูสะอาดสะอ้านนะครับเด้อบ่ฉีกบ่ขาดดอก แต่ว่าก็มีน้อยตาม อายุการใช้งานเพิ่นเนาะหมุนได้ปกติครับ พวงมาลัยรุ่นนี้สิเป็นเหลี่ยมพวงมาลัยรุ่นนี้สิเป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมแล้วก็เลขไมล์อยู่เท่าไหร่ครับเลขไมล์400,000 44 44ครับ พื้นพรมกับประมาณนี้นะครับพื้นพรมคันนี้สิเป็นหนังที่ว่าเป็นถ้าเด็กเป็นกำมะหยี่คือรุ่นใหม่นะครับก็สิมีการย่นกันอย่างของหนังนะแต่ว่าก็ตามสภาพอายุการใช้งานเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าก็ผมว่าเอาไปใส่การใช้งาน หาอยู่หากินเขาให้เขาสวนกับบ่น่าสิมีปัญหาครับสีสันสวยงามเครื่องดี บอดี้ทุกอย่างว่าผุนะครับครบแบบนี้มาดู ในส่วนของห้องเครื่อง นี่ครับ บ่กล้าวางแห้งฝากระโปรงยังเดิมอยู่นะครับฝากระโปรงเดิม สติกเกอร์อยู่ครบ สติกเกอร์ในห้องเครื่องก็อยู่ครบนะครับ นี่ เครื่องก็สิประมาณนี้ครับห้องเครื่องประมาณนี้ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งครับรถคันนี้ก็เปลี่ยน คอมแอร์มาใหม่แล้ว รับรองว่าแอร์เย็นคอมแอร์ได้ช่วงได้ชาร์จได้ชาร์จเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวสตาร์ท เครื่องกัน เงียบๆแบบนี้แหละครับ เครื่องเดินเรียบๆเงียบๆแบบนี้แหละ บ่มีเคกนะครับบ่มีเคกบ่มีซัน บ่มีเคกบ่มีซัน บ่มีควันนะครับนี่ ทักแสบ่มีควัน ก็ถือว่าโอเคเครื่องยังแน่นเครื่องยังแน่นใส่ได้นะ สตาร์ทเทีเดียวติดชึ่งแบบนี้แหละครับ น้ำเนิ่มนะก็ พ่นดี ใส่ได้ครับน้ำบ่ดันเนาะ ปกติครับน้ำปกติ เพราะว่าตอนนี้ว่าวยังบ่เปิดแต่ว่าวเปิดก็ดีพ่นเลย เดี๋ยวมาฟังราคากันครับสำหรับ TFR กันนี่ เก็บสภาพงานสีมาให้แล้วเรียบร้อยเก็บสภาพงานสีมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ ภายนงภายในแอร์เย็น ป้าสีครบจังสี่ผมเปิดราคาเบาๆเอาไป 87,000 บาทพ่อครับคันนี้ 87,000 บาทพ่อเบอร์โทรผมอยู่ข้างล่างแหละสนใจก็โทรว่าเลยครับ แล้วก็หรือว่าผู้ใดอยาก add ไลน์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมก็จากเบอร์โทรเลยครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่เขามาชมครับสำหรับ TFR หล่อๆอีกคันหนึ่งนะครับเนาะว่าคันที่ลงเมื่อกี้ก็ได้ติดจองแล้วเดี๋ยวออกไปส่งรถกันนั่นแหละ ก็เหลือคันนี้กับผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับผมสำหรับมื้อนี้ผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมดูแลรักษาสุขภาพด้วยสวัสดีครับผม
รถบ้านมือสองราคาถูก คัดสรรรถคุณภาพ บริการด้วยความซื่อสัตย์ และจริงใจ อยากซื้ออยากขายขอให้บอก ใกล้ไกลส่งได้ถึงที่ ที่นี่87บุญเลิศคาเซ็นเตอร์